สมัครฟรี เจ็ด ล้านสิทธิ์ ประกันคุ้มครองการแพ้วัคซีนโควิด สิบเก้า สวัสดีครับ ผมกวางตุ้งจาก FinFin หลังจากที่รัฐบาลได้มีการเริ่มฉีดวัคซีนให้กับประชาชนก็มีข่าวดีเพิ่มเติมสำหรับพวกเรากันอีกแล้วนะครับ เพราะตอนนี้มีการแจกประกันคุ้มครองการแพ้วัคซีนโควิด สิบเก้า หลังจากการฉีดวัคซีนในระยะเวลาไม่เกิน หกสิบ วัน และผู้ที่ได้รับสิทธิ์นะครับ ต้องได้รับการฉีดวัคซีนภายในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยจะแจกทั้งหมด เจ็ด ล้านสิทธิ์ครับ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย สามารถลงทะเบียนได้ทันทีที่เว็บไซต์บริษัททิพยประกันภัยจำนวน สอง ล้านสิทธิ์ บริษัทสินมั่นคงประกันภัยจำนวน หนึ่ง ล้านสิทธิ์ บริษัทกรุงเทพประกันภัยจำนวน สอง ล้านสิทธิ์ และบริษัทเมืองไทยประกันภัยจำนวน สอง ล้านสิทธิ์ หากใครสนใจตอนนี้รีบดูเงื่อนไขความคุ้มครอง และรายละเอียดความคุ้มครองของแต่ละเจ้าที่เว็บไซต์ของตัวแทนประกันแต่ละเจ้าได้เลยนะครับ ยังไงก็รีบพิจารณาแล้วลงทะเบียนรับสิทธิ์กันให้ทันนะครับ หากสนใจเนื้อหาข่าวสารดีๆแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ